สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้นะคะ ชื่นก็ผิดนัดเพื่อนค่ะ แล้วก็ชื่นก็พอดีชื่นไปทำธุระอะค่ะ แล้วชื่นก็ลืมที่จะโทรไปบอกเขาก่อนนะคะว่า เฮ้ย ตอนนี้ชื่นน่ะยังไปไม่ทันนะ เพราะว่าชื่นติดธุระอะไรเงี้ย แต่ชื่นก็ลืมว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร มันเหลืออีกเวลาอีกตั้งเยอะ แบบเราไปก่อนก็น่าจะทันอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ทันค่ะ แล้วก็ทำให้ชื่นเลท แล้วก็ไม่ได้โทรบอกเขาอะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า ไอ้เพื่อนทรยศ ไอ้กระติก เออ โอ้โห ชื่นก็อึ้งไปเลยนะ โดนด่าว่าไอ้กระติกเนี่ยพี่เพื่อนๆ แล้วชื่นก็รู้สึกว่า เออ เอ้ย ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะ มันก็เลยทำให้ชื่นรู้ว่า ถ้าเราอะไปไม่ทันหรือว่าเราคิดว่านัดเนี้ยมันไม่ทันแล้ว เราต้องโทรบอกเขาเพื่อให้เขาอะจะได้รู้ข้อมูลแล้วก็จะได้เตรียมแผน1แผน2ของเพื่อนเขาอะค่ะ แล้วเราก็จะได้ไม่เสียเพื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนเขาก็ให้อภัยชื่นนะคะ แล้วก็คำด่าไอ้กระติกนี่มันก็อึ้งๆไปกับหัวใจมั้งเหมือนกันนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เรานัดกับใครแล้วอะ ถ้าเราไปไม่ทัน เราโทรบอกเขาหรือบอกเขียนข้อความบอกเขาหน่อย เพื่อว่าเราจะได้ไม่เสียเพื่อนที่น่ารักไป และเราจะได้ไม่โดนด่าว่าอีกระติกนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ love love ค่ะ